สวัสดีครับเพื่อนๆคาซ่าครับวันนี้พาเพื่อนๆมาที่สนามพีระเซอร์กิตนะครับต้องบอกว่าวันนี้เป็นโอกาสพิเศษสุดๆที่ได้มาลองรถคันนี้นะครับ McLaren Elva นี้จะมีลองรถ McLaren 720S ด้วยนะครับอยากจะรู้เหมือนกันว่ารถแบบนี้นะครับระดับ hypercar นี่คือโอกาสที่จะมาในเมืองไทยแบบนี้ยากมากๆมันจะเป็นยังไง feeling เป็นยังไงไปชมกันครับ มาในส่วนด้านนี้นะครับด้านนี้ก็จะมีรถ2รุ่นเอามาโชว์นะครับแต่ไม่ได้ขับก็คือ McLaren Artura ซึ่งเป็นตัวไฮบริดนะครับตอนนี้ต้องบอกว่ายอดจองน่าจะประมาณ20กว่าคันแล้วก็ในประเทศไทยตอนนี้คิวแรกๆน่าจะประมาณปลายมีนาเมษาถึงจะมีเข้ามานะครับคันนี้นะบอกเลยว่าสีแบบสุดมากนะครับนะมาดูกันอันนี้ยังเป็นรถแบบเหมือนรถโชว์นะครับยังไม่สามารถขับได้นะครับดูด้านหลังของ Artura คือแบบ เรียบไปเลยนะครับตรงนี้เป็นคาร์บอนไฟเบอร์แล้วนะครับ สวยไหมฮะ อ่ะเดี๋ยวผมลองนั่งให้ดู McLaren เนี่ยเอกลักษณ์ของ McLaren ก็คือนี่เลยครับประตู นะครับปีกนก เดี๋ยวผมจะเข้าไปนั่งให้ดูนะฮะ อึ๊บ โอ้โห คันนี้คือค่อนข้างผมว่าค่อนข้างออปชั่นค่อนข้างเต็มนะเพราะว่ามีคาร์บอนพวกนี้คิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นออปชั่นก็เบาะตัวนี้เป็นเบาะแบบ bucket seat แต่ว่าเบาะเนี่ยค่อนข้างนั่งสบายนะครับการออกแบบของ McLaren รุ่นใหม่ๆคือบอกเลยว่า มันมีแค่นี้ paddle shift บวกลบแล้วก็ปุ่มปรับอยู่แค่นี้ เนี่ยฮะใช้มือปรับแค่นี้ manual นะตรงปุ่ม ESC กดแค่นี้เองนะครับ ใช้งานง่ายนะเนี่ยกดลิฟต์ยกนะครับมีระบบเหมือนแบบอันนี้ไม่แน่ใจนะอาจจะเป็นการเปลี่ยนเลนกระทันหันอันนี้เปิดฝากระโปรงหน้านะครับ มีแค่นี้จริงๆแล้วก็มีจอตรงนี้เป็นจอของเขานะครับตรงนี้จะเป็นปุ่มนะฮะนี่ให้ดู ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มยังไงเดี๋ยวให้ดูนิดนึงตรงนี้ก็คือ D ก็คือเกียร์เดินหน้านะครับ กดปุ๊บก็ไปได้นะฮะหรือเราจะเข้าเกียร์ paddle shift เลยก็ได้นะครับทำเข้าได้2อย่าง N ก็คือเข้าเกียร์ว่าง R ก็คือถอยหลังแค่นั้นเองแล้วก็มี ไฟฉุกเฉินนะครับนอกนั้นเรียบๆนะฮะเบาะบางๆสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นะครับแล้วก็นี่อีกหนึ่งคันนะครับ McLaren 720S นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะเข้าไปขับแล้วไปลอง test drive ดูว่า feeling ของ McLaren ในสนามพีระจะเป็นยังไงรอบแรกจะมี instructor นะครับก็ขับนำให้เรานะครับแล้วอีกรอบก็คือให้เราขับเองแล้วเราไปดูกันว่าเป็นยังไง
ใช่
โอเคครับตอนนี้เดี๋ยวจะให้พี่วินพาขับหนึ่งรอบลองดูก่อน
ใช่ครับก็คือเดี๋ยวเราจะขับกันทั้งหมดก็คือผ่านทางตรงกันคนละรอบ
นะฮะ ครับผม
นะครับเดี๋ยวรอบแรกก็คือผมจะพาไปดูทางก่อน
ได้ครับ
นะโหมดการขับขี่เนี่ยมีทั้งหมด3โหมด
ครับ
มี Comfort Sport แล้ว Track
ครับผม
นะครับซึ่งโหมดการขับขี่เนี่ยมันแบ่งเป็น Handling กับ Powertrain
ครับ ครับ
นะครับซึ่งมันแยกกันเลย
ครับผม
นะครับซึ่งว่าเราอยากจะขับช่วงล่างนุ่มแต่อยากจะได้แบบเปลี่ยนเกียร์แบบให้มันตึงๆแบบว่าให้มันไวๆอะไรเงี้ยคือเราก็สามารถเลือกได้
ครับ ครับผม
คือมัน mix ได้คือมัน mix กันได้หมดเลยนะครับ
ฮะ
ซึ่งเดี๋ยวเราไปกับโหมดสปอร์ตก่อนนะครับ
สปอร์ตนะฮะ ได้เลยครับ
โอเคพอออกจากปากทาง pit มานะครับก็คือมันจะมีเส้นขาวอยู่
ครับ ครับผม
ซึ่งเราจะขับอยู่ในเส้นขาวก่อนนะครับก็คือนี่เป็นกฎกติกาของในสนามแข่งเลยเพราะเนื่องจากว่าถ้าในกรณีถ้ามีรถวิ่งอยู่ครับเขาได้ระวังเราเพราะเราอยู่ในเลนของเรา
ครับผม ครับ อ๋อ
นะครับ
ครับผม
โอเคพอพ้นเส้นขาวปุ๊บเราก็เริ่มเข้าสนามได้นะครับ
ครับ
อันนี้คือโค้งที่1นะครับก็คือวิ่งสุดทางตรงมานี่คือโค้งที่ 1นะครับ
ครับ ครับ
พ้นโค้งที่1ปุ๊บมันก็เป็นโค้งที่แบบโค้งต่อไปเป็นโค้งขวาครับแต่มันจะมี blind spot นิดนึงนะเพราะเป็นเนิน
ครับ ครับ
อันนี้มีจุดเบรกคือ pylon ที่ผมวางคู่กันเนี่ยมันเป็น pylon ที่ให้เบรก
ครับ
นะครับแล้วเราก็วิ่งตรงซ้ายมาก่อนเพื่อที่ว่าจะเข้าลาย
เข้าลายหัก
นะครับ
ขวา
พอพ้นยูเทิร์นปุ๊บด้านหน้าจะเป็นโค้งที่มีชื่อเรียกว่า 100R ซึ่งเป็นโค้งที่อันตรายที่สุดในสนามพีระ
ครับ ครับผม
เพราะจะมีเป็นโค้งที่จะค่อนข้างใช้ความเร็วสูงนะครับ
ครับ
พอเราเร่งมาปุ๊บเราก็จะเบรกตรงที่ pylon ที่ผมตั้งไว้ให้ประมาณ100
ครับ
เมตรนะครับพ้น
ครับ
S2 ปุ๊บเป็นโค้งสุดท้ายครับเขาเรียกว่าโค้งฮอนด้า
ครับ ครับ
นะครับเป็นโค้งสุดท้ายของสนามพีระนะครับซึ่งโอเคเดี๋ยวรอบต่อไปผมจะเพิ่มความเร็วขึ้นนิดนึงนะครับ
ครับผม
ด้วยผมจะใช้โหมดเป็น track mode โอเคพร้อมแล้วนะครับ
ครับผม
ไป พอถึงข้างหน้าตรงสะพานสิงห์เป็นจุดเบรกคือเราก็เบรกชะลอความเร็วเลยครับ
เบรก
เมื่อสักครู่ที่เราเร่งมาเนี่ยความเร็วถึงประมาณตรงจุดเบรกเนี่ยประมาณ200
ครับ
กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าออกมาเร็วๆก็อาจจะ210 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม
นะครับ
210เลย เปิดมาปื๊ด
ใช่พอเห็นทางออกปุ๊บเราเติมคันเร่งเลยจะไปทางซ้าย
ครับ
ถึงจุดเบรกเราเบรกครับ
ครับ
จังหวะที่ได้ยินเสียง chain shift down ไหมครับคือผมไม่ได้ทำอะไรเลยซึ่งรถเนี่ยพอมันเป็น
ครับ อันนี้คือ
drive train ไอตัวไอ power train ที่มันเป็นแบบว่าเป็น
ครับ
track mode เนี่ยมันจัดการให้ผมหมดเลย ในจังหวะเบรกปุ๊บ
อืม
พอถึงรอบเครื่องปุ๊บมัน change ให้เลย
เทรนให้เลย ก็คือเราไม่ได้เอา
ใช่
paddle shift เล่นเลยตอนนี้
ไม่คือไม่ต้องจำเป็นต้องใช้เลยครับเพราะว่าคือรถมันฉลาดมากเซ็นเซอร์เขาเยอะมากในรถ
ครับ คือแนะนำว่าไม่ต้องใช้ดีกว่าไหมฮะ
ถ้าใช้คือถ้าถนัดก็ใช้ได้ครับสำหรับตัวผมผมคิดว่ารถใหม่ๆครับ
สนุก อ๋อ มันเก่งแล้ว
มันเจ๋งแล้วใช่มันคือมันมีแบบว่าความฉลาดของมันมีความเร็วของมัน
เจ๋งแล้ว อ่า ครับ ครับ
ซึ่งมันไม่ได้แย่เลย
ครับ
ครับ
โอ้โห
ปึ๊บถึงจุดเบรกเบรกครับ
ครับ
เนี่ยมัน change เกียร์ให้หมดเลยเข้าโค้ง S2
อืม อืม
ปึ๊บโอเคเสร็จปุ๊บผมก็จะเข้า
ครับ
pit นะครับซึ่งพอเข้า
ครับผม
pit ปุ๊บผมขับช้า
ครับ
ผมปรับไป comfort เลยครับ
อืม
ผมต้องการความสบาย
ก็คือครู อ๋อครูสอนมา
ใช่มันก็เพราะพื้น track เนี่ยครับเราคือเมื่อกี้เราลองใน track แล้วเรารู้แล้ว feel track มันแบบโหมันแบบแข็งตึกตักตึกตักตึกตัก
อ่า แข็งแข็ง ตอนนี้ก็จะแบบ
เลี้ยวไวอะไรเงี้ยฮะแต่เนี้ยพอเราเข้ามาปุ๊บพื้น track มันไม่เรียบเราก็อยากสบายแล้วปลดปรับ comfort ได้เลยนุ่มขึ้นใช่ครับ
ก็ นุ่มขึ้น อ่า โอเค เอาละครับเมื่อกี้เรา ไปลองให้ instructor ขับแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะไปลองขับดูบ้าง 720S ในสนามพีระเป็นยังไงนะครับ
ครับ
โอเคเดี๋ยวเราลอง McLaren 720S นะครับ
รอบนี้จะเป็นโหมดสปอร์ตก่อนนะครับใช่ครับเพราะเราอาจจะต้องปรับตัวก่อนนิดนึงนะครับ
สปอร์ตก่อน ได้ครับ นิดนึง ให้รู้ว่าเป็นยังไง
เดี๋ยวไปทางซ้ายนะครับโอเค
โอ้เกือบลืมลองเบรก
<laughs>
เพราะเบรกแมคคาเรนเขาจะแบบค่อนข้างเหมือนแบบต้องกด
มันต้องใช้แรงกดใช่ในการ
ต้องใช้แรงกดเยอะ
control
ใช่ใช่ อย่างนี้นะฮะก็คือเป็นความเร็วสูงมา
ใช่ครับ
อย่างนี้ฮะเลี้ยงไว้เรื่อยๆ
ข้างหน้าโค้ง S1 นะครับเบรกครับชะลอความเร็วด้วยโอเค
เบรกเผื่อไว้หน่อยกันไว้หน่อย ฟึบ
ไป โอเคดีครับ ไป
ไป
ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองปรับเป็น track mode นะครับ
ครับผม
โดยการแค่บิดสวิตช์ง่ายๆเลย2ปุ่มเป็นทั้ง handling และ
ฮะ
power train ด้วย เนี่ย200แล้วฮะ
200
โอเคดีครับไป
เกียร์เขาดีนะไม่ต้องนี้เลย
ใช่ครับโอเคเดี๋ยวเตรียมตัวเข้า pit นะครับ
โอเค โอ้โห
โอเคเราไป comfort ขับสบายเลย
comfort เลย นะฮะ คือ ต้องบอกว่าไงเดียรถเขาเซ็ตระบบเรื่องเกียร์เรื่องอะไรเนี้ยไม่ต้องพูดถึงแล้ว
ครับ
โอ้โหตึงมากผมรู้สึกว่า
แล้วพี่ต้นขับพี่ต้นรู้สึกไหมครับว่ารถอ่ะอาการ roll ตัวของตัวรถหรือการที่แบบรถมันเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีอาการเลย
อ่า มันไม่มีอาการใช่
ใช่เพราะว่ามันมีเทคโนโลยีของ McLaren โดยเฉพาะเลยมันชื่อว่า
ครับ
Pro Chassis
ครับผม
คือมันจะมี gyro sensor ตัวหนึ่งอยู่ที่รถ
ครับผม
เวลารถเบรกโดยปกติถ้าเป็นรถแบรนด์อื่นๆทั่วไปอ่ะรถมันรู้สึกมันหน้าทิ่มแต่อันนี้มันจะมีไฮดรอลิกดันเอาไว้
ครับ ใช่ ดัดไว้อ๋อ
ใช่แล้วเวลาเราเบรกแรงๆปุ๊บเนี่ยมันจะมี air brake ด้วยก็คือมันเอา
ครับ
wing หลังเราอ่ะช่วยเบรกอีกแรงหนึ่งใช่ครับคือแบบรถมันค่อนข้างที่แบบเทค
ครับ คือรถมันไม่ค่อย low อ่ะมันไม่ความ low ของมันน้อยมาก
ใช่ใช่ครับแล้วก็เทคโนโลยีรถเขาเยอะมากครับ
หลายๆคนชอบบอกว่ามันเหมือนกับรถโกคาร์ทคันเล็กๆแต่ว่าเอาคันเล็กๆอ่ะมาขยายให้เป็นรถที่ใหญ่ขึ้น
ใช่ ครับผม
นะฮะโอ้ต้องบอกว่ามันดีอ่ะบอกแรงด้วย
ใช่แรงด้วย
feeling ได้เลยนะฮะ โอ้ โอเคครับขอบคุณพี่วินมาก
ครับขอบคุณครับพี่ต้นครับ
นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคครับตอนนี้อยู่กับพี่คิมครับพี่คิมสวัสดีครับ
ครับผมพี่ต้นสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้องขอบคุณพี่คิมนะครับวันนี้ที่ชวนมาขับรถ
โอ้ต้องขอบคุณพี่ต้นนะครับผมมาสายแล้วเหมือนเดิมพอดีวันนี้เพลงสายนะไม่ใช่ผมสายนะเพลงสาย
ต้องบอกว่า ไม่เป็นไรพี่ เอาเพลงสายแล้ว
เพลงสายครับผม
ต้องบอกว่าวันนี้เป็นกิจกรรมที่หายากนะที่จะมีโอกาสได้เห็น hypercar มาวิ่งแบบ
ใช่
อย่างนี้
คันนี้ก็คิดว่าเดี๋ยวคุยโปรเจกต์แล้ว
ครับ มีโปรเจกต์นะ
ถ้าได้เอาแน่นอน
โอ้โห
เพราะว่าตอนนี้คุยกันไว้
ครับ
เบอร์149 149มันไปแล้วไง 1 149ก็ไปแล้ว
ครับ ครับ
ถ้า Special Project ผ่านก็คิดว่าเดี๋ยวซื้อ
โอ้โห
คันนี้แน่นอนครับ
แอบลุ้นนะเพื่อนๆคอมเมนต์มาหน่อยว่าพี่คิม
ครับ
ซื้อ
Special Project คืออะไร
Special Project คืออะไรจัดคันนี้ไหม
แต่ถ้าได้ Special Project คือคันนี้ ตอนนี้ไม่ได้ละต้อง Special Project อย่างเดียว
อ๋อ
ถ้าไม่ Special Project ไม่ได้อย่างนี้ผมไม่เอา
คือเป็น special ที่มันเหนือกว่าคันนี้
ครับผม ใช่ครับผม
พูดอย่างนี้แล้วกัน
ครับผมถ้าไม่ได้คันนี้ก็ต้องเป็นรุ่นอื่นละคันนี้เจ๋งกว่านี้รุ่นนี้อยากเก็บไว้ดูแล้วสวยแล้วแบบ
แล้วจะ สวยใช้ได้เลยไม่
พี่แชมป์บอกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีกับแบรนด์ ชั่วโมงนี้แบรนด์ต้องการการดูแลอย่างทั่วถึง
ครับ
นะประชาอะไรลูกค้าต้องช่วย support แบรนด์มากๆครับผม
เพื่อนเพื่อนคาซ่านะครับพิมพ์มาเลยนะครับจะให้พี่คิมจัดรุ่นไหนพิเศษยังไงทายกันมานะครับ
ครับผม ครับผม
ถ้าใครทายถูกวันที่พี่คิมได้นะผมแจกเสื้อคาซ่าให้3ตัว คอมเมนต์ไว้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมไปเลือกเองวันที่พี่คิมได้
เดี๋ยวผมตอบเองผมจะได้เสื้อคาซ่า3ตัวครับ
<laughs> ก็นั่นแหละครับวันนี้ก็เป็นกิจกรรมของทาง McLaren ที่เขาชวนพวกเรามา
ครับ ครับ
test drive นะครับ
พี่ต้นลองเอว่าไปยังครับ
ยังเลยครับแต่เมื่อกี้ลอง 720S ไปแล้ว
อ่า
ต้องบอกว่ารถ feel ของ McLaren อ่ะที่ผมเคยขับมาไม่ว่าจะเป็น 570 765 หรือวันนี้ 720 เนี่ยมันก็จะแบบโกคาร์ท
รถมันคือรถแข่งอะพี่
รถมันคือรถแข่งการ low ของ body มันก็จะน้อย
เน้นเทคโนโลยีจากสามแข่งมากที่สุดนะครับ
ใช่แล้วก็
ความสวยงามแล้วแต่คนมองที่ผมบอกแต่ของเขาบอกว่าอะไรไม่จำเป็นไม่ต้องแมคลาเรน
ครับ ใช่
ขอ pure minimal ออกไปเลย
นะมินิมอลน้อยๆแต่ว่าใช้งานจริง
ตากล้องเรานี่ใครครับเนี่ย
ตากล้องเราก็พี่กิตมานะครับวันนี้ผมมาคนเดียว
นี่
<laughs> วันอาทิตย์
เจ้าพ่อนาฬิกานะเนี่ย
มอนาฬิกานะฮะ
เจ้าพ่อนาฬิกามาถ่ายให้เนี่ยโอ้โห
พี่กิตแลมโบเขียวมะนาว
ตอนนี้ต้องบอกว่า
ต่อไปเป็น STO
STO พี่กิต STO
เดี๋ยว
ครับผม
แอบไปขอ
ได้ครับ
เขาเรียกว่าไปลองรถพี่กิต
ถึงคิวผมละคิวผม 720ละ
อีกที เดี๋ยวนี่นะพี่คิมจะไปลองรถแล้วนะครับ
ครับผม ครับผม
720S นะครับ
มีครับมีครับมีหมวกครับพี่ต้น
พี่คิมเอาหมวกมาเองเลย
หมวก
เฮ้ยโอ้โห
limited เหมือนกันครับ limited แน่นอนครับผมอันนี้ limited edition ครับ
Edition พิเศษเลยนะฮะตัว นี้
limited edition ครับมอก
มอก็
ไม่เกี่ยวครับอันนี้
<laughs>
นี่ครับการแข่งขันครับปีนึงออกครั้งหนึ่งครับ Acer of Men ครับ
Acer of Men นะฮะ
Acer of Men ครับผมออกทุกปีปีละครั้งครับต้องสะสมให้ครบอันนี้ใช้ได้อันนี้ต้องบอกว่าเป็นหมวกรถมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่หมวกรถยนต์นะ
ครับ เดี๋ยวพี่ มอเตอร์ไซค์แต่ก็ใช้ได้นะพี่
บ้านผมขายมอเตอร์ไซค์
ก็ต้องใช้นี่
ต้องใช้หมวกรถมอเตอร์ไซค์ครับมันจะได้เข้ากัน
ใช่ ครับผม
ได้ครับผมขอบคุณพี่ต้นครับผม
โอเคครับพี่คิม ลุมกันถ่ายดูดิ อันนี้คือเซเลบเมืองไทยนะฮะเซเลบ hypercar เราไปดูกันว่า feeling ในการขับเป็นยังไงนะครับว่าเขาบอกว่ารถคันนี้มันจะเหมือนกับมันจะถ่ายทอดความรู้สึกทุกอย่าง มาสู่เราเพราะว่ารถมันจะเหมือนกับรถเปิดประทุนนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยรถมันจะไม่มีกระจกหน้าด้วยในบาง option แต่ว่าคันนี้จะเป็น option ที่มีกระจกหน้ามาอยากรู้แล้วกันผมอยากรู้แล้วว่าไอ้คันนี้ feeling มันจะเป็นยังไงมันจะแรงแค่ไหน815ม้านะครับ อันนี้ไปก่อนนะฮะอันนี้พี่ตีไปแล้วนะครับ โอ้ยตื่นเต้นมากครับ
เอาเลยครับผมครับผมเลยครับ อ๋ออันนี้เป็น manual นะครับเอาเป็นระบบที่ของรถได้ไหมครับระบบแบบ เครื่องเปลี่ยนเกียร์ ครับผม โอเคครับ auto ครับเพราะว่าจะได้ รถมันขับดีมากครู ผมบอกเลยว่า ไม่เหมือน720เลย ขับแล้วเหมือนรถมันจะบินอ่ะ
เป็นไงบ้างครับพี่คิม
คือ วันนี้ที่ขับเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกพี่ต้นไป
ครับ
รถเนี่ยเราไม่มีหลังคาสำคัญคือไม่มีกระจกข้างๆไม่มีกระจกรับบัตรนะครับไม่ใช่กระจกมองข้างนะครับมันได้
ฮะ ครับ ครับผม
feeling ว่าใกล้เคียงกับรถ superbike มากที่สุดแต่ว่าเนี่ยถ้าคนนั่งอาจจะเสียวกว่าถ้าไม่มีกระจกหน้านะครับแต่ตัวนี้มีกระจกหน้าเพราะว่ามันนั่งอ่ะพี่มอเตอร์ไซค์เราคร่อมรถ
ฮะ ครับ ครับ
แต่นี่เรานั่งกับพื้น
อ่า
ซึ่ง feel ความเร็วเนี่ยมันก็เต็มที่แน่นอนถ้าไม่มีกระจกหน้าเนี่ยเราอ่ะ
รับรู้ใช่ไหมพี่
ได้ใกล้ feel ถนนบรรยากาศรอบๆว่าเสียงเครื่องยนต์เสียงถนนเสียงรอบๆเป็นยังไงมันดูที่แบบเป็นหนึ่งเดียวกับรถแล้วก็สภาพแวดล้อมอะว่าเอ้ยเราเนี่ยขับรถอยู่ถนนเสียงยางเสียงเบรกเสียงอะไรเป็นยังไง
ครับ เป็นยังไงใช่ไหม ครับ ครับผม
ผมว่าอันนี้มันเป็นสุดยอดประสบการณ์แต่คันที่ผมเอาต้องไม่มีกระจกหน้า
พี่ นี่โอ้โหแอบบอกไว้แล้วนะครับ
ครับผม เดี๋ยวกำลังคุย special project อยู่ครับ
แอบลุ้นกันหน่อยว่าจะเป็นรุ่นอะไรนะครับแล้วก็ต้องบอก
ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่าครับ
รถระดับ800กว่าม้า 815ม้าด้วยแล้วเปิดเหมือนแบบรับลมหมดทุกอย่าง
ครับผม ใช่
feeling ทุกอย่างนะครับมันก็ค่อนข้างประทับใจมากนะครับพี่คิมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่คิมมากนะครับที่
ครับ แน่นอน โอ้โหขอบคุณพี่ต้นมากเลยครับผม
ให้เกียรติพา คาซ่าเพื่อนๆคาซ่านะมีโอกาสได้มาเห็นกับบรรยากาศแบบนี้นะครับซึ่งบอกเลยว่าหาดูได้ยากมากๆนะครับ
ได้ เสียดายพี่ต้นไม่ทานข้าวด้วยนี่เขาจัดโต๊ะทานข้าวเตรียมไว้ข้างในแล้ว
ติดงานแต่งต่อพี่เดี๋ยวต้องรีบกลับ
ครับผม ทีแรกเดี๋ยวผมบอกไว้เขาเอาโต๊ะทานข้าวมาวางข้างในเนาะ แล้วก็เดี๋ยวรถวิ่งขนาบข้างนั่งกินอยู่แล้วก็แบบวิ่งขนาบข้างอันนี้เป็นหนึ่งเดียวกับรถสุดๆเลย
ไป รอ นั่งกินอยู่ โอเคงั้นวันนี้ผมก็ขอปิดคลิปไปเลยแล้วกันนะฮะเพื่อนๆคาซ่าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ได้ครับพี่ต้น
Subscribe ด้วยนะครับผมกับพี่คิมขอลาไปก่อน
ได้ครับผม ขอบคุณครับพี่ต้นสวัสดีครับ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 
ครับพี่คิมขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ